สวัสดีครับชาว Civic FC FK ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าตัว โอ จี YouTube นะครับ ให้เล่นต่อเนื่องนะครับ เล่นพื้นหลังต่อเนื่อง เวลาเราเอ่อเปิด Lane Watch หรือว่า เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองตั้งค่ากันดูก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดตัว โอ จี YouTube ขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอ่ามันจะมีปุ่ม สาม ปุ่มตรงนี้นะครับ จุดๆเนี่ยนะครับผมจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เลือกไปที่ Setting ครับผม เสร็จแล้วไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เลือกดาวน์โหลดนะครับผม ต่อไปเลือกตรงนี้ครับฟีเจอร์นะครับผม เสร็จแล้วตรงนี้ครับ มีอันนึงที่ยังไม่ได้ติ๊กถูกนะครับ Auto Switch to Background เนี่ยนะครับ อ่าติ๊กถูกได้เลยนะครับ ใครเป็นภาษาไทยก็ติ๊กตามนี้ได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วกด back ออกมานะครับผมจนถึงหน้า YouTube เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองอทดลองการใช้งานกันดูนะครับผม อลองสักคลิปหนึ่งปึ๊บ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยหลังดูนะครับผม เพลงยังเล่นต่อเนื่องนะครับผม
กับชีวิตคนอย่างฉัน
อ่า ก็ ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะครับผม